สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราเจอกันวันศุกร์ที่ สี่ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และเราก็ยังอยู่ในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษอ่ะวันนี้เรามาทบทวนกันนะคะว่าหนูน้อยตาวิเศษเราต้องทำยังไงบ้างนะคะอ่ะ อันแรกคือ อะไรลูกคัดแยกขยะใช่ไหมคะ คัดแยกขยะอ่าเมื่อวันจันทร์คุณครูอ้ำสนทนาไปแล้ว มีถังสีอะไรบ้างลูก สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สีเขียวเราจะคัดแยกขยะอะไรลงไปลูก ขยะเปียกนะคะ ขยะเปียกก็คือสีเขียว ส่วนสีเหลืองล่ะคะ สีเหลืองก็คือ ขยะรีไซเคิลนะคะ สีแดง สีแดงคือขยะอันตรายนะคะ สุดท้ายคือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็คือขยะทั่วไปนั่นเองนะคะ อันนี้คือการคัดแยกขยะนะคะ ทีนี้การกำจัดขยะ คุณครูอ้ำสนทนาไปแล้วว่าเรากำจัดขยะได้หลากหลายวิธีนะคะ เช่น เช่นฝังกลบนะคะ ฝังกลบแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยหมักหรือ หรือทำยังไงคะเผานะคะ แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยเผากันแล้วนะคะ เขาจะฝังกลบแล้วก็นำไปทำปุ๋ยหมักนั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีกำจัดขยะนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าประโยชน์และโทษของขยะเป็นยังไง อ่าเรามาดูโทษก่อน โทษเป็นยังไงคะ โทษของขยะอ่ามีกลิ่นเหม็นนะคะ เป็นบ่อเกิดของเชื้อโรคนะคะ จะมีหนูมีแมลงวันนะคะที่ไป ขุดคุ้ยขยะนะคะ แล้วก็จะนำเชื้อโรคมาสู่คนเรานะคะ อันนี้ก็คือ โทษของมัน ทีนี้ประโยชน์ของมันล่ะคะ ประโยชน์ของขยะมีอะไรบ้างอ่าประโยชน์ของขยะคือเราสามารถนำเอาขยะเปียกไปทำอะไรได้ ไปทำปุ๋ยหมักได้นะคะ ขยะเปียกที่เราแยกออกไปนะคะ ส่วนขยะรีไซเคิลเราเอาไปทำอะไรลูก ขยะรีไซเคิลเราก็เอา ไปขายได้นะคะ เช่นขวดพลาสติกขวดแก้วกระป๋องอย่างนี้นะคะ ก็เอาไปขายได้นะคะอ่าอันนี้ก็คือหนูน้อยตาวิเศษ ทีนี้สุดท้ายเรามาตกลงกันว่าเราจะทำยังไงนะคะ จะไม่ให้ จังหวัดขอนแก่นของเราหรือประเทศไทยของเราเนี่ยมีขยะเลอะเทอะนะคะ เราต้องทำยังไงคะอ่าเด็กๆก็ต้องทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ เวลาจะทิ้งขยะต้องทิ้งที่ไหนลูก ต้องทิ้งที่ถังขยะนะคะ ไม่ใช่ทิ้งที่พื้นนะลูกนะ ถ้าเราทิ้งขยะได้ถูกที่ประเทศของเราจังหวัดของเราก็จะสะอาดสวยงามนะคะ อันนี้ก็คือหน่วยหนูน้อยตาวิเศษนะคะ แล้ววันนี้คุณครูอ้ำก็มีงานศิลปะมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ ที่บ้านมีกระดาษสีไหมลูกอ่ะอันนี้ครูอ้ำติดกระดาษสีลงไปนะคะ ให้เด็กๆต่อเติมรูปถังขยะให้สวยงามนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีกระดาษสีก็ให้เด็กๆวาดเอาทั้งหมดก็ได้นะลูกอ่ะถังที่หนึ่ง ถังสีอะไรคะ สีเขียว เด็กๆก็เขียน ขยะอะไร ขยะเปียกก็เขียนข้างบนนะคะ ต่อไปสีเหลือง เด็กๆก็วาด หรือไม่ก็เอากระดาษสีเหลืองติดนะคะ แล้วก็เขียนว่ารีไซเคิลนะคะ สีแดง อันตราย สุดท้ายคือทั่วไปนะคะ ก็คือสีน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็เขียนหัวข้อข้างบนกระดาษด้วย หนูน้อยตาวิเศษ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปงานศิลปะนี้ลงใน ส่งงานของอนุบาลสามให้ครูอ้ำด้วยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อย อันนี้คืองานชิ้นที่หนึ่งนะลูกนะ อ่าต่อไปงานชิ้นที่สองเด็กๆดูบนกระดานเลย แล้วก็เอาสมุดขึ้นมา เขียนวันที่ วันศุกร์ที่สี่เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็เขียนคำชี้แจง ฝึกอ่านและฝึกเขียนคำศัพท์ สัตว์ป่านะคะคำศัพท์สัตว์ป่าอ่ะเรามาดูคำที่หนึ่งเป็นอะไรคะ เป็นช้างนะคะ แล้วก็รูปช้างอ่ามาดูคำศัพท์มีตัวอะไรบ้าง E L E P H A N T elephant elephant ก็คือช้าง เด็กๆก็เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเขียนภาษาไทยแล้วก็วาดรูปช้างลงไปนะคะ ต่อไปอะไรคะ เสืออ่ะมาดูเสือกัน T I G E R Tiger Tiger ก็คือเสือนั่นเอง ต่อไปอะไรลูก สิงโต อ้าวมีตัว L I O N Lion Lion คือสิงโต ต่อไปอะไรคะม้าลายอ่ามีตัว Z E B R A Zebra Zebra ก็คือม้าลายนะคะ ต่อไปคอยาวๆนี่คืออะไรคะ ยีราฟนั่นเองอ้าวมีตัว G I R A F F E giraffe giraffe ก็คือยีราฟคอยาวนั่นเอง สุดท้ายคือตัวอะไรลูกน่ารักจังเลย กระต่ายนะคะคือ R A B B T rabbit rabbit ก็คือกระต่าย เด็กๆก็เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เขียนภาษาไทย แล้วก็วาดรูประบายสีกำกับข้างหลังด้วยนะคะอ่าเสร็จแล้วหน้านี้ก็ให้เด็กๆถ่ายรูปส่งในงานของอนุบาลสามเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้เรามีงานสองชิ้นด้วยกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปแล้วก็ส่งลงในส่งงานของอนุบาลสามของเรานะลูกนะสำหรับวันนี้ครูอ้ำก็ขอจบเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ